สารพลังงานและเวลาใครก็ตามที่เข้าใจสามสิ่งนี้แล้วบูรณาการกันได้ผู้นั้นนะฮะจะเป็นผู้ที่เข้าถึงสรรพสิ่งใดๆในโลกใบนี้นะเข้าถึงสรรพสิ่งรู้การเกิดสรรพสิ่งใดๆในโลกนี้ด้วยไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันเนี่ยนักวิทยาศาสตร์คนไหนตอบได้มีปัญญาตอบอยู่แล้วที่แต่แล้วก็บอกเฮ้ยมันปรัชญานักปรัชญาไหนมาตอบได้ทางนั้นอ่ะถ้าบอกว่าปรัชญาเห็นไหมฮะไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันแค่นี้ก็สวยแล้วที่ว่าแน่ๆวิทยาศาสตร์ไปตอบไม่ได้หรอกใช่ไหมครับอ้าวถ้าใครตอบได้ว่าอ้าวสมมติว่ามีผู้คนกลุ่มเอ้ยไก่เกิดก่อนไข่เอาไว้กองหนึ่งเอาไว้ปี๊บหนึ่งเอาไว้กลุ่มบอกว่าไก่เกิดก่อนไข่อีกกลุ่มบอกว่าไข่เกิดก่อนไก่เพราะว่ามีคำถามแค่นี้ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนไก่มันมีทางเลือกอยู่สองทางกลุ่มหนึ่งบอกว่าไข่เกิดก่อนไก่อีกกลุ่มที่สองไก่เกิดก่อนไข่เอาละถามว่าถ้าถามคนรุ่นปัจจุบันนี้ก็มักจะบอกว่าไก่มีมาก่อนไข่ไก่มีมาก่อนไข่เพราะว่าอยู่ๆก็เห็นอ้าวไข่มันหลุดมาจากตูดไก่มันก็บอกตาม common sense ว่าไก่มันมีมาก่อนก็แปลว่าไก่เกิดก่อนก็ได้แค่นี้ใช่ไหมฮะอย่าเถียงกันเลยโยมเกิดพร้อมกันแล้วกันไม่มีใครมาสร้างมันเกิดพร้อมกันเนี่ยเป็นข้อยุติไหมครับทีนี้มันมีคำถามต่อนะ